สรุปประกันสุขภาพเหมาจ่ายจาก FWD นะครับผมเนาะของเราเป็นเหมาจ่ายตามจริงจริงๆนะทุกท่านนะครับทุกท่านอาจจะเคยเห็นว่าเหมาจ่าย6ล้านนะแต่ว่าค่ารักษาให้แค่ 30,000 50,000 นะครับผมอันนี้เป็นเหมาจ่ายที่แบบเหมาจ่ายตั้งไว้เฉยๆไม่รู้จะเหมาจ่ายทำไมนะครับผมแต่ว่าเวลารักษาจริงๆแล้วมีกักด้วยมีกักค่าหมอมีกักค่ายากลับบ้านนะกักค่าผ่าตัดด้วยนะกักมะเร็งด้วยนะถ้าเป็นมะเร็งจะให้แค่ 200,000 300,000 นะครับผมเนาะไม่รู้เราจะซื้อเหมาจ่ายกันทำไมแต่ว่า FWD ครับผมเนาะถ้าป่วยนะครับเป็นอะไรก็แล้วแต่ทุกท่านมีความจำเป็นทางการแพทย์ต้องรักษานะครับทุกท่านนะก็เหมาจ่ายตามจริงไม่กักไส้ในเลยนะครับผมเนาะผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่นะครับผม day surgery ต่างๆได้หมดนะครับผมเหมาจ่ายไปเลยเป็นโรคไตล้างไตมะเร็งนะครับผมเนาะทำใช้ยามุ่งเป้านะครับผมเนาะอย่างพวกนี้ก็เหมาจ่ายตามจริงไปเลยครับผมแล้วก็ไม่ต้องสำรองจ่ายนะครับผมนะถ้านะครับผมป่วยพวกนี้ก็ยื่นบัตรแฟกเคลมได้เลยอันนี้ผู้ป่วยในต่อไปคือผู้ป่วยนอกนะครับผมเนาะมีให้นะครับผมวงเงินก็คือนะครับผม 4,000 5,000 6,000 8,000 11,000 นะครับแล้วแต่แผนนะทุกท่านนะแต่แผนขายดีก็คือมีให้ 10,000 บาท 10,000 บาทตรงนี้ครับเป็นอาหารเป็นพิษเป็นไข้หวัดเป็นโควิดนะครับไปรับยาอะไรที่ไม่นอนใช้ตรงนี้แล้วก็ยื่นบัตรก็เคลมได้เลยนะครับผมเนาะอันนี้สรุปกว้างๆนะครับผมเนาะประกันสุขภาพเหมาจ่ายนะครับผม FWD Precious Care ครับ